หอบลูกหนึ่งขวบเก้าเดือนไปญี่ปุ่นครั้งแรก ตะลุยเกียวโต โอซาก้า นารา แจกแพลนเที่ยวแบบละเอียดยิบ สถานที่น่าเที่ยวสำหรับเด็กเล็ก เดินทางอย่างไร เจอบันไดตรงไหนบ้าง ลูกชอบอะไรไม่ชอบอะไร ที่ไหนไม่ต้องไป สวนสนุกน่าไปไหม เด็กเกินไปหรือเปล่า สำหรับใครที่กำลังวางแผนพาลูกเล็กเที่ยวย่านคันไซ คลิปนี้ตอบครบจบทุกประเด็นแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พักก็จะมาแจก plan ทริปโอซาก้าเกียวโตนาราหรือว่าย่านคันไซที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ โดยพิเศษตรงที่ทริปเนี้ยเป็นทริปสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เอาเด็กอายุประมาณขวบกว่าๆไปด้วยนะคะ ตอนที่น้องทะเลไปทริปเนี้ยก็อายุประมาณหนึ่งขวบเก้าเดือนนะคะ ซึ่งก็มีความโหดมันฮาในหลายๆอย่างเนาะ จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขออภัยในเสียงพักนะคะ เสียงอู้อี้นิดนึงเนื่องจากเป็นหวัดอยู่นะ เริ่มจากเครื่องบินก่อนเลยนะคะ พักอะเลือกที่จะบินกลางคืนนะทุกคน ออกจากที่นี่ประมาณแบบเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปถึงที่นั่นประมาณเก้าโมงเช้า ซึ่งบอกเลยว่ามันหฤโหดมากค่ะทุกๆคน ถ้าเด็กในวัยที่เกือบๆจะสองขวบแล้วเขาตัวใหญ่ประมาณนึงแล้วอะพักแนะนำว่าซื้อ seat ให้เขาอีก seat นึงไปเลยนะคะ หรือไม่ก็คุณแม่กับคุณลูกเนี่ยไปนั่ง business class ด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะสามารถนอนเอนได้แล้วก็ลูกนอนข้างๆได้เนาะ เพราะว่าตอนขาไปพักอะทุลักทุเลมากทุกคน เพราะว่าพักนั่งติดกับพี่บอยใช่ไหม เสร็จแล้วลูกก็ต้องนอนบนตักเราอะ เสร็จแล้วคือที่มันก็แคบ มันทำให้เราแบบจะยกขาจะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่สะดวกเลยนะคะ ทำให้เราคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้นอนเลยในคืนนั้นนะ แต่ว่าลูกก็หลับได้นะ แต่พ่อแม่ไม่ได้นอน แล้ววันรุ่งขึ้นเราต้องเที่ยวเลยทันทีอะค่ะ มันก็จะแบบหฤโหดในตรงนี้นิดนึงนะสำหรับทริปนี้พักก็เน้นเดินทางด้วยรถไฟ รถบัส แล้วก็รถแท็กซี่นะคะ ก็คือไม่ได้เช่ารถขับ หลายๆคนเขาบอกว่าทางเกียวโตกับโอซาก้าหาที่จอดรถยาก แล้วก็ที่จอดรถก็แพงด้วย นั่งแท็กซี่อาจจะคุ้มกว่าเนาะ ก็เลยเน้นแท็กซี่นะคะ ถ้าเหนื่อยก็คือขึ้นแท็กซี่เลยพักนั่งสายการบินพีชนะคะ วันแรกไปถึงสนามบินคันไซ ก็นั่งรถไฟต่อไปที่เกียวโตเลยค่ะ อันนี้พักก็นั่งเป็นฮารุกะเอ็กซ์เพรสนะคะ อันที่เป็นลายคิตตี้เนาะ ระหว่างทางก็สนุกสนานค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงซากุระด้วย ก็ได้เห็นซากุระบ้างเนาะ แล้วก็น้องทะเลก็ได้หลับต่อนิดนึงบนรถไฟค่ะ ไปถึงที่เกียวโตนะคะ ก็นั่งรถไฟต่อไปเข้าที่พัก แล้วก็เอากระเป๋าไปฝากไว้ที่พักก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็ออกไปเที่ยวยังสถานที่แรกกันค่ะ ก็คือวัดคิโยมิสึหรือว่าวัดน้ำใสนั่นเอง อันเนี้ยตรงทางที่เดินขึ้นไปอ่ะ เขาก็จะมีร้านค้าตลอดทางเลยนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเข็นรถเข็นได้เนาะ เพราะว่าเขาเป็นทางลาดไปนะคะ ก็เข็นรถเข็นไปถึงวัดได้อยู่โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ พอเราเข้าไปถึงตัววัดแล้วอะค่ะ ถ้าเราจะเดินขึ้นไปข้างในตัววัด หรือว่าเดินต่อไปตรงจุดถ่ายรูปที่เขานิยมถ่ายกันเนี่ย ตรงนั้นมันก็จะเป็นบันไดนะคะ ทุกคนทำให้เราต้องจอดรถเข็นไว้ข้างล่าง แล้วก็ให้ทะเลเนี่ยเดินสลับอุ้มขึ้นไปนะคะ อย่างเจ้าทะเลเนี่ยเกือบสองขวบแล้วเขาเดินค่อนข้างคล่องแล้วนะคะ ก็เขาก็เดินได้ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ยังต้องมีอุ้มบ้างเนาะ เราก็ผัดกันอุ้มไปนะคะ สำหรับวัดนี้เนาะก็จะเป็นวัดที่ไอ้ตรงฐานไม้ด้านล่างอ่ะไม่ได้มีประตูเลยเนาะ เขาใช้หลักการไม้ขัดกันนะคะ จุดที่เขานิยมกันถ่ายรูปก็คือเราจะต้องเดินผ่านตัววัดไปนิดนึง แล้วก็เลี้ยวขวาไปค่ะ ก็จะถึงจุดถ่ายรูป ที่ทุกคนก็จะไปยืนออกกันอยู่ตรงโน้นเนาะเพื่อถ่ายรูปให้เห็นตัววัดแล้วก็ให้เห็นฐานด้านล่างนิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะ จริงๆวางแผนว่าเราจะไปนิชิกิมาร์เก็ตกันเนาะก็เป็นตลาดแบบขายของกินเดินดูอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็ไม่ทันนะคะ <laughs> เนื่องจากว่ามีเด็กเล็กแล้วมันก็สายอะไรหลายๆอย่างนะก็ทำให้พัก skip นิชิกิมาร์เก็ตไปนะคะ เสร็จแล้วก็ไปต่อที่ย่านกิออนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นย่านเมืองโบราณของเกียวโตนะคะ ถ้าโชคดีเนี่ยก็อาจจะเจอคนที่เขาแต่งตัวเป็นชาวญี่ปุ่นโบราณนะคะ ทาหน้าขาวๆ แล้วก็ออกมาเดินกันอยู่ตรงนั้นเนาะ อันนี้ก็จะมียาสกะชายนะคะ ที่เป็นศาลเจ้าที่โด่งดังในย่านกีออนเนาะ แต่ว่าพักก็ไม่ได้เดินดูอะไรเลยทุกคน ก็คือไปแล้วก็เข้าร้านกินข้าวแล้วกินแล้วก็กลับนะคะ เนื่องด้วยว่า มันเดินทางมาเหนื่อย แล้วก็วันนี้ทุกคนเหนื่อยกันมาก แล้วก็น้องทะเลก็งงแงเป็นพิเศษด้วยเนาะ ก็เลยกลับที่พักนะคะ ทีนี้วันรุ่งขึ้นก็เป็นวันที่สองเนาะยังอยู่ที่เกียวโตเหมือนเดิม วันนี้เป็นวันที่จะได้เที่ยวแบบเต็มๆละ ตื่นเช้าเนาะ ตอนแรกเราก็ไปกันที่อาราชิมายะหรือว่าย่านป่าไผ่นั่นเอง ก็จะเป็นย่านที่มีป่าไผ่สูงเลยนะคะ สองข้างทางแล้วเราก็สามารถเดินเล่นข้างในได้ ซึ่งที่เนี้ยเราก็ได้ไปเช่าชุดกิโมโนใส่กันด้วยนะคะ ก็ใส่กันทั้งครอบครัวเลย ทั้งป๊าป๊ามาม่าเนาะ พักพี่บอยแล้วก็น้องทะเลก็ใส่ด้วยนะคะ ก็ตลกดีเนาะ เพราะว่าตอนที่เดินเข้าไปในร้านอะเขาก็เห็นแบบทุกคนแบบถอดเสื้อแต่งตัวกันใช่ไหม แล้วเราก็ให้เขาใส่ด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ยอมนะ เขาก็แบบว่าเออทุกคนใส่กันเขาก็ใส่ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ยืนนิ่งๆให้พี่เขาพันผ้านะ ตลกดีนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดินป่าไผ่ถ่ายรูปกันไปเนาะ แล้วก็มีแวะร้านชาเขียวนะคะ อันนี้เป็นร้านชาเขียวที่เขาบอกว่าเป็นชาเขียวที่เป็นอูจิมัทฉะนะคะ อันนี้เขาก็บอกว่าเขามีฟาร์มของเขาเองเลยปลูกเองอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ ร้านก็จะอยู่ตรงย่านแถบๆนี้นะคะ แล้วก็ไปซื้อไปเหมากันมาเนาะ ตอนแรกนะคะ พักปักร้านไว้จะกินหมี่เย็นนะคะ ตรงร้านที่ชื่อว่าอาราชิมายะโยชิมุระเนาะ แต่ว่าไปไม่ทันทุกคน เวลาเราไปเที่ยวกับเด็กเนี่ยต้องดูเวลาดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่าร้านที่ญี่ปุ่นอะบางทีถ้าเขาเปิดช่วงเที่ยงเสร็จแล้วเขาจะปิดช่วงบ่ายแบบบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ปิดแล้วเย็นค่อยเปิดอีกทีเนาะ ตอนนั้นน่ะพักไปถึงประมาณบ่ายสองกว่าแล้วนะคะ ก็ไม่ทันเนาะร้านปิดไปแล้วก็เลยอดกินนะคะ เราก็เลยไปหาร้านแถวนั้นนั่งกินกันแทนเนาะ หลังจากนั้นก็เริ่มใจเย็นแล้วค่ะทุกคน วันหนึ่งอะไปได้แค่ที่เดียวก็เก่งแล้วนะ จริงๆถ้าเอาเด็กเล็กไปด้วยอะตอนแรกวางแผนจะไปวัดคินคาคุนะคะ วัดทองที่เป็นวัดของอิคิวซังเนาะ เราก็ไปต่อกันที่ศาลเจ้าอินารินะ แต่ว่าก็เลยข้ามวัดทองไปเนาะ เราก็ไปได้แค่ศาลเจ้าอันที่เป็นเสาแดงๆต่อๆกันนะคะ ก็ไปถึงศาลเจ้าอินาริก่อนฟ้ามืดพอดีนะคะ ไปถึงก็รีบถ่ายรูปกัน แล้วก็แบบเดินดูแค่ตรงต้นๆอะไรนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ ออกมากินข้าวค่ะสำหรับตอนเย็นวันนี้นะคะ พักก็ไปกินเป็นร้านราเมงที่เป็นหน้าเนื้อนะทุกคน ร้านนี้อร่อยใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเค็มไปหน่อยพักรู้สึกว่าอาหารย่านคันไซมันจะแบบค่อนข้างติดเค็มนะคะ ต่อไปวันที่สามนะคะ เป็นวันที่พักเดินทางเข้าโอซาก้า เราก็ขึ้นรถไฟจากสถานีเกียวโตนะคะ แล้วก็นั่งตรงมาที่โอซาก้าเลย ที่พักของพักนะคะ พักอยู่ที่ย่านชินเซไกเนาะ ก็เป็นย่านเมืองเก่าของโอซาก้านะคะ พักก็ไปฝากกระเป๋าที่ที่พักก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ลงมาเดินเล่น แล้วก็กินข้าวเที่ยงในย่านชินเซไกค่ะ ซึ่งย่านเนี้ยของดังของโอซาก้าก็พลาดไม่ได้เลย ก็จะต้องเป็นพวกพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ โอโคโนมิยากิ แล้วก็ทาโกยากิ แล้วก็คุชิคัตสึหรือว่าพวกเนื้อทอดอะไรทอดต่างๆเสียบไม้นะก็ประมาณนี้นะคะ เราก็เจอร้านหนึ่งก็เข้าไปนั่งกินกันเนาะ คนไม่เยอะมากนะคะ ย่านนี้ก็คนโล่งๆ สามารถนั่งกินได้สบายๆเลย เสร็จแล้ววันนั้นนะคะ เราก็ไปต่อกันที่โอซาก้า Castle ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องไปเนาะในโอซาก้า ก็คือปราสาทโอซาก้านั่นเองนะคะ อันนี้ไปถึงทะเลก็นอนหลับสบายเลยนะทุกคน เพราะว่าอากาศกำลังดีนะคะ เราก็ไปนั่งพักกันแป๊บนึง เสร็จแล้วก็เดินไม่ค่อยไหวนะคะ ด้วยทริปที่มีทั้งผู้สูงอายุและเด็กๆเนาะ เราก็เลยนั่งรถกันนะคะ เขาก็จะมีรถวนรอบอยู่อย่างเงี้ยค่ะทุกคน เหมือนเป็นรถสำหรับแบบทัวร์จากข้างนอกเข้าไปข้างใน แล้วก็จากข้างในออกมาข้างนอกอะไรเงี้ย ก็จ่ายตังไปนะคะ ใช้เงินแก้ปัญหาความเมื่อย บรรยากาศก็สวยดีค่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากเข้าไปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ออกมานะคะ เสร็จแล้วตอนเย็นเราก็ไปต่อกันที่ย่านโดทงบุริค่ะ หรือว่าย่านที่มีกูริโกะท่านี้นั่นเองเนาะ ก็ได้ไปถ่ายรูปกับป้ายกุริโกะกันนะคะ เสร็จแล้วตอนเย็นน่ะพักจองร้านอาหารไว้ที่เป็นร้านที่เป็นปูยักษ์อะทุกคนที่แบบมีขาขาออกมานะคะ ชื่อร้านมันจะขึ้นต้นด้วยคานินะที่แปลว่าปูหรือขาปูอะไรสักอย่างปะแล้วมันมีหลายสาขามากนะทุกคน คือพักพยายามจะจองสาขาที่มันอยู่ตรงกลางเมืองหน่อย แต่ว่ามันเต็มหมดนะคะ อันเนี้ยพักจองล่วงหน้าประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เต็มหมดนะทุกคน ก็เลยต้องไปจองสาขาที่มันอยู่ค่อนข้างจะขยับออกไปทางข้างๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จองไม่ยากนะทุกคน เราสามารถจองผ่านเว็บของเขาได้เลย แล้วเขาก็จะส่ง confirm กันทางอีเมลอะไรแบบนี้เนาะ คือจะบอกว่าร้านเนี้ยถ้าไม่กินของดิบอะก็ไม่ต้องไปก็ได้นะทุกคน เพราะว่าเซตของเขาอ่ะมันจะมีปูดิบค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็วิธีการเสิร์ฟของเขาเหมือนเสิร์ฟเป็นแบบโอมากาเสะอะไรเงี้ย คือมาทีละจานทีละจานแล้วก็กินแบบเป็นเซตไปนะคะ ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่เนาะ แต่มันดีตรงที่เราสามารถแบบจองเป็นห้องได้เลย แล้วคือห้องเขาแบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มของห้องด้วยเนาะ ก็ทะเลก็วิ่งอยู่ในห้องนั้นนะสนุกเลยค่ะทุกคน แล้วก็การบริการต่างๆของเขาก็ดีมากนะคะ มีแบบรองเท้าให้เปลี่ยน มีแบบนู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่างนะคะ ก็เป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่ดีเหมือนกันนะ เพื่อนๆก็ลองไปลองดูสักครั้งก็ได้เนาะร้านนี้นะ ต่อไปก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ เป็นวันเสาร์นะ วันนี้พักเดินทางไปที่เมืองนารา ไปสวนนาราที่มีกวางนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่พักแนะนำนะสำหรับเด็กๆนะคะ ทะเลเขาค่อนข้าง enjoy นะ ตอนแรกเขาก็กลัวกวางนะคะ คือกวางมันเยอะมากทุกคน แต่ว่ามันมันไม่ได้ aggressive อะไรนะ คือมันก็นอนนิ่งๆนั่งนิ่งๆของมันนะ มันคงอิ่มมากอะ เพราะว่าทุกคนแบบให้อาหารมันไม่หยุดนะ ตอนแรกๆทะเลก็กลัวไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ แต่ว่าหลังๆเขาก็สามารถแบบเอาอาหารให้กวางได้นะ ก็สนุกดีนะคะ ทีนี้ตอนเย็นก็เดินทางกลับใกล้ๆที่พักนะคะ พักกับพี่บอยก็ไปช้อปปิ้งกันในเดนเดนทาวน์นะ ก็จะเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ขนาดใหญ่นะคะ ก็ไปซื้อพวกเกมของเล่นเด็กอะไรต่างๆนะคะมาฝากลูกๆเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พักพยายามจะดูตัวแผ่น Nintendo Switch ด้วยนะทุกคน เพราะว่าที่นั่นน่ะราคาโอเคมาก แต่ว่าเกมที่อยากได้มันไม่มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมา ระหว่างนี้ทะเลก็อยู่กับอากุงกับอาพอในร้านคาเฟ่นะคะ เราก็ไปช้อปปิ้ง แล้วก็วันนี้ตอนเย็นก็กลับที่พักนะคะ เสร็จแล้วตอนดึกๆพักกับพี่บอยก็ออกมาช้อปปิ้งอีกรอบเนาะ ไปที่ดองกี้นะคะ ร้านฮิตของคนไทย ในร้านดองกี้ไม่มีคนญี่ปุ่นนะ มีแต่คนไทย เราก็ไปช็อปพวกร้านขายยาต่างๆนะคะ ได้หอบกันกลับมาแบบหลายถุงเลยเนาะ tax free นะคะ ต่อไปวันที่ห้านะคะ เราไปกันที่ Universal แต่เสียดายมากเลยทุกคน เพราะว่ามันฝนตก แล้วคือเราแบบจองตั๋วไปแล้วจ่ายเงินทุกอย่างไปหมดแล้วนะคะ แล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ ก็คือแบบฝนตกทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นนะทุกคน แบบไม่หยุดเลยทั้งวันนะคะ แต่ยังดีที่ใน Universal อ่ะ มันจะมีโซนที่เป็นของเด็กเล็ก จะเป็นโซนตรงเอลโม คล้ายๆแบบเอลโมแลนด์อะไรอย่างงี้มั้ง มันจะเป็นโดมใหญ่ๆนะคะ เสร็จแล้วเข้าไปข้างในอ่ะ ก็จะมีแบบที่ปีนป่าย มีบ่อบอล แล้วก็มีที่ให้เด็กวิ่งเล่น มีสไลเดอร์ มีอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับเด็กที่เป็นวัยของทะเลมากๆนะคะ ขวบกว่า สองขวบ สามขวบอย่างเงี้ย สามารถเล่นอยู่ในนี้ได้นะคะ ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่ออกไปผจญภัยข้างนอก แต่ก็ต้องมีคนเฝ้าเด็กอยู่ข้างในเนาะ แล้วตอนเย็นเราก็ได้เข้า Mario World ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลย แต่เสียดายที่ฝนตกอะทุกคน มันเลยทำให้ทุกอย่างแบบ drop ลงไปนะคะ Mario World เนี่ยเราไปถึงเราต้องจองคิวเพื่อที่จะเข้าไปนะคะ เราก็จะได้รอบเวลามาที่เราสามารถเข้าไปได้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าไปให้ตรงรอบของเราที่เราจองไว้นะคะ ซึ่งก็ได้เข้าแหละ ก็ได้ถ่ายรูปมาประมาณสามรูปทุกคน เสร็จแล้วก็ต้องกลับแล้ว เพราะว่ามันฝนตกแบบไม่ไหวอะก็คิดว่าต้องไปซ้ำนะคะที่นี่ เพราะว่า รู้สึกแบบยังไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่เนาะกับ Universal นะ แต่ถ้าถามว่าเด็กวัยขวบกว่าๆเงี้ยไปได้ไหมอ่ะ ก็อยากจะบอกว่าไปได้นะ เพราะว่าเพราะว่าด้วยความที่มันมีไอ้ตรงโซนเอลโมตรงนั้นอ่ะ มันทำให้เด็กมีที่อยู่มีที่เล่นได้พอสมควรนะ เพราะว่าเด็กมันเข้าฟรีด้วยไง มันไม่เสียเงินนะคะเพียงแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เล่นอะไรเยอะขนาดนั้นหรอก เพราะว่ามันก็ต้องแบบดูลูกด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ ต่อไปวันที่หกนะคะ อันเนี้ยเป็นวันของทะเลเลย เริ่มด้วยตอนเช้าพักไปที่เลโก้แลนด์นะคะทุกคน อันเนี้ยจะอยู่ติดกับห้างเทมโปซานมาร์เก็ตเพลสนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับอควาเรียมด้วย ซึ่งเลโก้แลนด์อะจริงๆอะต้องโตกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ ถึงจะเล่นได้คุ้มเนาะ เพราะว่าทะเลยังเด็กไปหน่อย เครื่องเล่นหลายเครื่องอะเขาให้ขึ้นได้ต้องสูง เก้าสิบ เซนขึ้นไปนะคะ ซึ่งทะเลอะสูงประมาณ แปดสิบ ประมาณ แปดสิบอะก็ยังเล่นไม่ได้หลายอย่างนะคะ ก็คือเล่นได้แค่ไม่กี่อย่างในนั้น ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเอาจริงๆเอาเด็กวัยนี้ไปมันก็ไม่มีอะไรคุ้มอยู่แล้วแหละทุกคน แต่คือสิ่งที่ได้มันก็คือประสบการณ์อะไรอย่างงี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่ที่โอเคประมาณนึง แต่ว่าถ้าสูง เก้าสิบ แล้วไปน่าจะคุ้มค่ะ ต่อไปช่วงบ่ายนะคะ เราก็ไปกันที่โอซาก้าอควาเรียมค่ะทุกคน ซึ่งอควาเรียมอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่มากนะ ถ้าเทียบกับที่อื่นๆที่เราเคยไปมาเนาะ เพราะว่าอย่างของที่กรุงเทพที่พารากอนอันนั้นก็ยังจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ อันเนี้ยเขาก็จะมีแท้งใหญ่ๆเลยอะแท้งเดียวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นปลาวาฬอะไรสักอย่างปะซื้อตุ๊กตากลับมาด้วย อันนั้นนะมีไอตัวใหญ่ๆนั้นนะปลาวาฬอันนั้นนะมีอยู่สองตัวนะทุกคน แล้วก็นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทะเลเขาก็ enjoy เนาะเขาก็ได้แบบดูปูดูปลาอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเริ่มรู้จักปลาปูอะไรเงี้ยเขาก็เรียกปลาปลาปลาอะไรเงี้ยนะคะ ก็โอเคแหละอควาเรียมยังไงมันก็เป็นสถานที่แบบ destination ของเด็กเล็กอยู่แล้วนะคะ ถ้าหิ้วเด็กไปอะที่นี่ก็ควรไปเนาะ เสร็จแล้วตอนเย็นเราก็กลับที่พักจัดกระเป๋ากันค่ะ รุ่งขึ้นก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะ เราก็เดินทางออกจากที่พักนะคะ เครื่องบินเราออกตอนเย็นๆเนาะ เพราะฉะนั้นตอนช่วงเช้าช่วงบ่ายก็ยังพอมีเวลาอยู่นะคะ เราก็เดินทางไปที่ตรงโดทงบุรีนะคะ เสร็จแล้วก็ฝากกระเป๋าไว้ เสร็จแล้วก็เดินเล่นช้อปปิ้งย่านนั้นนะคะ วันนี้ทะเลกับพี่บอยก็ได้รองเท้าโอนิสุกะไทเกอร์มานะ เป็นเซ็ตคู่กันพ่อลูกนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็ได้เดินช้อปปิ้ง แล้วก็หยอดเหรียญตู้อะไรนิดหน่อยนะ ทะเลเขาชอบมากเลยแบบเอาเหรียญไปหยอดแล้วก็หมุนหมุนพวกตู้กาชาปองนะคะ กลับมานี่ขอเงินคล่องเลยอะแบบเดินมาที่กระเป๋าเราแล้วก็บอกว่าตังตังขอตัง <laughs> จะเอาไปหยอดตู้กาชาปองเนาะ เขามีความสุขมากกับตู้พวกนี้นะคะ เสร็จแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ช้อปปิ้งกินข้าวเที่ยงเป็นเนื้อย่างเนาะ เนื้อย่างร้านนี้ก็โอเคเลยนะคะ ราคาสูงอยู่แต่ว่าเนื้อเนี่ยแบบละลายเข้าไปในปากเลยเนาะ เป็นเนื้อแบบพรีเมียมเลยนะคะ แล้วเขามีจานกับแกล้มให้ด้วยเป็นเหมือนแบบเป็นเนื้อเศษเนื้อย่างหรืออะไรไม่รู้เป็นแบบหรือตุ๋นหรืออะไรมันจะเป็นเนื้อชิ้นเล็กๆแล้วเปื่อยๆอ่ะ อันนั้นน่ะทะเลกินได้ดีมากเลยนะทุกคน รู้สึกดีมากเลยที่เขาให้ไอตัวไอกับแกล้มอันนี้มานะ เพราะว่าทะเลแบบเหมาหมดเลยสี่ถ้วยของทุกคนนะเขากินคนเดียวเลยนะคะ มื้อนั้นทะเลกินเนื้อได้เยอะมากๆเลยเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางไปที่สนามบินเนาะ ถ้าเป็นสายการบิน low cost อย่างสายการบิน Peach นะคะ เขาก็จะลงที่ Terminal สอง แล้วก็กลับที่ Terminal สอง นะ ซึ่ง Terminal สอง อ่ะ มันไม่มีอะไรเลยทุกคน มันไม่มีให้ช้อปปิ้ง ไม่มีอะไรเลยเนาะ ก็แนะนำว่าเราไม่ต้องไปถึงก่อนเวลานานก็ได้นะคะ ก็เราแบบ สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงนิดๆค่อยไปถึงนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการเช็คอินอะไรเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะมีร้านข้าวอยู่ แต่ว่าร้านข้าวที่เนี่ยก็คือน้อยทุกคนมีแค่แบบร้านเดียว สอง ร้านอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็เป็นอันจบทริปโอซาก้าเกียวโตนาราของพักและครอบครัวในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะทุกคน เขามีคำบอกใช่ปะว่าแบบคนที่หิ้วลูกไปเที่ยวบ่อยๆอ่ะคือคนที่เจ็บแล้วไม่จำ <laughs> เพราะว่าคือตอนไปอ่ะมันเหนื่อยมาก มันมีบางช่วงที่แบบเฮ้ยลูกมันงองแงงองแงแบบจัดๆเลยแล้วเราแบบรับมือไม่ไหวอะไรเงี้ย คือมันเหนื่อยมากแล้วด้วยความที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนอะไรข้าวของเราก็ไม่ได้พร้อมเหมือนตอนที่เราอยู่ที่บ้านเนาะ มันก็มีแบบบางช่วงที่เราแบบจะระเบิดเหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วทุกอย่างอะหลังจากที่กลับมาแล้วอะมันก็เป็นความทรงจำดีๆนะทุกคนที่เราได้แบบเออพาเขาไปได้ไปถ่ายรูปได้ไปเหยียบที่นู่นที่นี่ก็จะเป็นประสบการณ์ของเรา <laughs> ไม่ใช่ของเขานะ เป็นประสบการณ์ของเรา เพราะว่าเขาก็ยังคงจำไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่เราจำเนาะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่เขาอาจจะได้กลับมาดูรูป กลับมาดูวิดีโอ ในตอนที่เขาโตๆขึ้นว่าเออเขาก็เคยได้ไปสถานที่เหล่านี้มาแล้วอะไรอย่างงี้เนาะก็การไปเที่ยวกับเด็กเล็กอะต้องใช้ความอดทนสูงมากทุกคน แต่มันอาจจะแล้วแต่เด็กด้วยเนาะอย่างทะเลอะก็ค่อนข้างจะเป็นเด็กที่ยากพอสมควรนะคะ เพราะว่าเขาไม่นอนอะคือถ้าสถานที่มันผิดแปลกไปเขาจะนอนยากมาก แล้วก็พอง่วงก็จะงอแงนะคะ แต่ว่าก็นอนไม่ได้ มันก็จะยากตรงนี้ แต่เด็กหลายๆคนอ่ะก็จะมีความยากไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็แบบนอนง่ายมาก แต่ว่าไม่กินอะไรเงี้ย กลับมาก็ผอมอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีเหมือนกัน นั่นแหละค่ะทุกคน ชีวิตเรามันไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้ว <laughs> ถ้าอยากไปเที่ยวก็ไปเลยทุกคน มันเป็นความทรงจำที่ดีเนาะ ถึงจะลำบากแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอะว่าแบบครั้งหนึ่งเราได้เคยลองทำอะไรแบบนี้นะคะ สนับสนุนให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนไปเที่ยวกันเนาะ อย่าไปกลัวนะคะ ไปเลยลุยนะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พักด้วยนะคะ ขอบคุณที่ดูกันจนถึงตอนนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย